ข่าวกระแสในโซเชียลว่าแผ่นดินไหวในประเทศไทยแผ่นดินไหวจริงๆนะครับ ในโซเชียล TikTok Facebook YouTube เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมา เมืองมันดาเลย์นะครับลึกลงไปสิบกิโลเมตร นะครับอัฟเตอร์ช็อคมาถึงประเทศไทยเรา มันที่น่าแปลกไปก็นั่นก็คือ กรุงเทพมหานครปริมณฑลนี่มีการสร้างตึกเยอะแยะมากมายนะครับ ทำไมตึกสำนักงบประมาณแผ่นดินถึงถล่ม สวนจตุจักรนะครับ ใกล้ช่องเจ็ดสีนั่นแหละครับ มีคำถาม มากมายเยอะแยะตามมานะครับจะไม่ได้มีการสอบสวนกันอยู่ บางคนก็บอกว่าบางคนนะครับบางคนบอกว่าเป็นของรัฐ สร้างมาตั้งแต่ปีหกสาม สองห้าหกสามก็ประมาณ สองพัน หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะครับ สร้างมา สี่ห้า ปีแล้ว นะครับตึกในกทมปริมณฑลเยอะแยะนะครับ มาถล่มเอาตึก สำนักงบประมาณแผ่นดินของเรานี่แหละ ถ้าเป็นของเอกชนก็คงไม่ถล่มเขาบอกบางคนบอกนะครับนะแต่ผมไม่รู้ นะครับอาจจะมีการ ส่วนต่างอะไรก็ว่ากันไปนะครับเขาว่านะผมไม่ได้ว่า เพราะฉะนั้นมันก็นี่แหละครับ มันทำให้เกิด สงสัยในกระแสโซเชียลนะครับนะ วันนี้ต่างจังหวัด โทรมาหาผมว่าโทรเช็คลูกเช็คหลาน ที่ทำงานอยู่ในกทมปริมณฑลนะครับ บางคนก็เห็นคลิปออกโซเชียล นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินร้องกันโอ้น่าสงสารนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ บริษัทห้างร้านที่มีตึก สูงๆก็วิ่งออกมาข้างนอกนะครับ บางบริษัทก็ให้พนักงานตัวเองกลับบ้าน safe นะครับ หลักห้าสอความปลอดภัยนะครับ นี่แหละครับของไทยเราไม่เคยมีประสบการณ์ แผ่นดินไหวอาจจะมีประสบการณ์น้อยนะครับนะ ดูกระแสข่าวนักวิชาการวิเคราะห์หรือดูช่องต่างๆศึกษาดูเขาก็บอกว่าอาจจะมี aftershock ต้องคอยดูคอยระวังนะครับ นายกออกมาโพสต์เตือน ช่วยเหลือกลุ่มคนที่ติดอยู่ใต้ ซากปรักหักพังนะครับใต้ตึก สำนักงบประมาณนี่แหละครับเนาะ ใกล้ สวนจตุจักร ใกล้ช่องเจ็ดสีนั่นแหละครับเนาะ เพราะฉะนั้นโอ้น่าสงสารครับ ก็น่าจะมีแรงงานต่างด้าวมีแรงงานไทยนะครับนะ คอยได้รับการช่วยเหลือต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้คืนนี้พรุ่งนี้ก็เฝ้าระวังอัฟเตอร์ช็อคนะครับ เพราะว่า ได้ข่าวว่า เจ็ดจุดเจ็ด ริกเตอร์ของพม่านี่ก็ไม่น้อยนะครับสะเทือนไปถึง สี่ห้า ประเทศ บังกลาเทศอินเดียไทยลาวจีนพม่านะครับกระทบ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเราออกข่าวก่อนเพื่อนเพราะว่าของไทยเรานี่โซเชียลมันไวมันแรง คนเล่นคนเล่นโซเชียลของประเทศไทยเราติดติดอันดับต้นๆของโลก นะครับเกือบ top สิบนั่นแหละ ข่าวมันก็เลยไว ของลาวของจีนของพม่าของบังกลาเทศอินเดียเนี่ยอาจจะ โดนเหมือนกันกระทบเหมือนกันแต่มันไม่ออกข่าวเท่าไหร่ แต่ของไทยเราดูโอ้ TikTok มีทุกเกือบทุกช่อง Facebook อ่าเรียว YouTube นะครับนะ อ่าเสนอข่าวอย่างนี้ก็ดีนะครับจะได้เตือนกันลูกหลาน บางคนบางท่านเป็นห่วงพ่อแม่พ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกหลานนะครับโทรเช็คกันตลอดแถวบ้านผมอยู่หรือ เอฟ ซี ผมก็ถามว่าได้โทรเช็คลูกหลานเป็นยังไงบ้างนะครับบางคนก็อยากให้ลูกกลับบ้าน มาทำงานที่บ้านของเราดีกว่านะครับเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็กลัวนะครับ กลัวจะอาจจะ พากจากกันนะครับเพราะว่าผมเห็นบางเพจ ของจังหวัดปริมณฑลเขาไลฟ์สดโอ้น่ากลัวมากครับนะ ตึกสั่นรถก็วิ่งคนก็ ออกมาข้างนอกเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่สงสัยว่า ตึกในกรุงเทพมหานครมากมายก่อสร้างกันมากมายตึกใหญ่ๆสูงๆนี่ทำไมไม่ กระทบเท่าไหร่ แต่ว่าก็ อ่ามันกระทบเฉพาะตึกของเป็นของรัฐอีก <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามต่อไปครับความเสียหายจะได้ช่วยเหลือเยียวยากันยังไงภาครัฐเราจะลงมาดูแลยังไงนะครับนะสำหรับประเทศไทยเราไม่มีปัญหาแล้วครับไม่เคยทิ้งกันช่วยเหลือดูแลกันอยู่แล้วนะครับสำหรับผู้ได้รับความเดือดร้อน มีผลกระทบจากภัยธรรมชาติ แบบนี้ประกันจะจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะ ผมก็ไม่ได้เรียนกฎหมายนะครับเพราะว่าผมเรียนการเมืองกับการปกครองมาก็น่าจะ อุทกภัยภัยธรรมชาติเนี่ยก็ ไม่ไม่น่าจะจ่ายแล้วครับนะหรือยังไงประกันนะครับยุ่งยากอยู่ต้องตรวจสอบกันมากมายนะครับนะ เห็น ตึกรางบ้านช่องเห็น ทีวีบางช่องก็โอ้น่ากลัวครับตึกสั่น ลามโอ้มีหลายจังหวัดนะครับที่ ผมโพสต์ไปเมื่อบ่ายโมงว่าที่ไหนกระทบบ้างผมลงคิดสั้นๆ เอฟ ซี คอมเมนต์เป็นร้อยนะครับนะโทรมากันหลายสาย อุตรดิตถ์สุโขทัยลำพูนเชียงรายเชียงใหม่กาญโคราชยังมีนะครับนะ ไปถึงโน่นนะ เสียงเสียงออกทั้ง สระบุรีก็ยังโดนนะครับ สุพรรณบุรี ปริมณฑลนครปฐมนี่โอ้โดนหมดนะครับโดนหมดเลย นะครับเราต้องเฝ้าคอยระวังอีกวันสองวันนะครับเพราะว่าภัยธรรมชาติมันคาดคะเนไม่ได้นะครับ น่าเห็นใจนะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับ อ่าเฮฟวี่เรื่องราวความรักสองฝั่งโขงพักไว้ก่อน ความรักเป็นสิ่งสวยงามแต่ว่าภัยธรรมชาติไม่สวยงามด้วยแล้วครับ <laughs> เราต้องระวังนะครับนะมันเหตุเกิดเหตุแบบไม่คาดฝันนะครับ เราไม่รู้ล่วงหน้า ฝนจะตกแดดจะออกเรายังพอรู้ล่วงหน้านะครับกรมอุตุนิยมยัง ทายได้นะครับยังคาดการล่วงหน้าได้นะ ส่วนแผ่นดินไหวมันก็ต้อง คาดการได้อยู่แต่ว่ามันลำบากนะครับมันเลยป้องกันไม่ทัน ส่วนมากถ้าไปแถวญี่ปุ่นแถวที่แผ่นดินเขามัน อ่าอันนั้นเขาต้อง รองรับการสร้างรองรับ แผ่นดินไหวนะครับของไทยเราก็น่าจะมีน้อยนะครับ มีบางบริษัทบางตึกเท่านั้นแหละครับที่จะสร้างรองรับแผ่นดินไหวไว้นะครับนะ ส่วนตึกต่างๆก็ไม่น่าจะ มีแผนการสร้างรองรับแผ่นดินไหวหรอกเพราะว่าประเทศไทยเราไม่มีประวัตินะครับ ไม่ได้อยู่เส้นทาง ของแผ่นดินไหวหรือยังไงไม่รู้ครับมันนี่มันมาจากพม่านะครับ นี่แหละครับต้องเฝ้าระวังเขื่อนแล้วครับทีนี้ เขื่อนนี่อันตรายครับ เฝ้าระวังเขื่อนเฝ้าระวังทางด่วนนะครับนะ ถ้าแผ่นดินไหวต้องทางด่วนประเทศไทยยิ่งเยอะ ยังกระใยแมงมุมนะครับในกรุงเทพมหานครเพราะถ้าใครเข้าไปนะครับนะต้องเฝ้าเฝ้าระวังยังไงก็ไม่รู้ครับทีนี้ เราก็ต้องขับรถขับลาไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านแล้วครับภายในอาทิตย์นี้นะครับนะ ขึ้นทางด่วนก็ไม่ต้องขึ้นนะครับ รถไฟใต้ดินมันจะไปไม่ต้องไม่มีธุระอย่าไปไหนดีกว่าครับ อยู่ในบ้านนะครับนะ ถ้าอยู่จุดสูงๆก็ให้ระมัดระวังลงมาอยู่ข้างล่างดีกว่านะครับนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ เรา ดำเนินชีวิตอย่าประมาทนะครับอยู่อยู่ในเส้นทางอย่าประมาท <laughs> เราจะลำบากนะครับถ้าประมาท เพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับน่าเห็นใจนะครับนะไม่รู้จะปรับตัวยังไงคนอยู่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสมุทรปราการสมุทรสาครนนทบุรีนะครับนะ ไม่รู้จะปรับตัวยังไงเพราะว่ามีแต่ตึกรางบ้านช่องสูงๆนะครับ นอนก็คงจะไม่หลับแล้วครับคืนนี้เชื่อเถอะ ไม่มีใครนอนหลับหรอกครับถ้าตึกสูงเกินห้าชั้นนะครับนะถ้าเป็นผมผมก็นอนไม่หลับกลัวมันจะอัลเตอร์ช็อคมาเมื่อไหร่วะนะครับ ยิ่งยิ่งตึกใกล้ๆที่ถล่มนะ ยิ่งหนักนะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นใจทุกคนให้กำลังใจครับให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจทุกท่านนะครับขอให้รอดปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ